สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะมาพบกับอาจารย์ปูแล้วก็อาจารย์เกตค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของกายบริหารกันนะคะ
ค่ะมีวัตถุประสงค์ง่ายๆด้วยกันนะคะสามข้อด้วยกันค่ะอาจารย์ปูโดยข้อแรกนะคะ
ค่ะ
นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจค่ะสองสามารถปฏิบัติได้ในเรื่องของกายบริหารนะคะ และสามค่ะสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ดีมากเลยนะคะอาจารย์เกตเดี๋ยวรบกวนอาจารย์เกตนะคะ
ค่ะ
ช่วยอธิบายในเรื่องของกายบริหารหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ อธิบายสั้นๆเลยนะคะอาจารย์ปูก็คือกายบริหารนะคะ
ค่ะ
คือการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่ไม่ยุ่งยากและซับซ้อนนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ทักษะกีฬาเป็นพื้นฐานค่ะ และสามารถออกกำลังกายได้คนเดียวนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มก็ได้นะคะ ในที่บ้านที่โรงยิมหรือสวนสาธารณะก็ได้ค่ะ
อาจารย์เกตคะแล้วถ้ากายบริหารเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงคะ
มีประโยชน์มากเลยค่ะอาจารย์ปู เพราะอะไรรู้ไหมคะอาจารย์ปู เราสามารถออกกำลังกายได้ทุกส่วนของนี้นะคะ เวลาออกกำลังกายท่ากายบริหารค่ะ ประโยชน์ของมันคือฝึกความอดทนค่ะ ความแข็งแรง ความอ่อนตัว แล้วก็ความยืดหยุ่นของข้อต่อต่างๆได้ค่ะอาจารย์ปู
อืมดีมากเลยนะคะ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาท่ากายบริหารเนี่ยไปไปเอ่อสอดคล้องหรือว่าไปใช้ในเพลงด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยกระตุ้นตัวเองแล้วก็มีความสนุกด้วยถูกไหมคะอาจารย์เกต
ประยุกต์ ใช่ค่ะอาจารย์ปูหรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาจะเรียกว่ากายบริหารประกอบดนตรีค่ะอาจารย์ปู
ค่ะ
ซึ่งกายบริหารประกอบดนตรีนะคะจะมานำมาจากนะคะชาวสวีดิชค่ะ
อืม
เป็นการเต้นแบบเป็นการฝึกแบบสวีดิชของชาวสวีเดนนะคะ ซึ่งของประเทศไทยค่ะนำมาฝึกในรูปแบบของราชนาวีค่ะ ส่วนใหญ่ของคนไทยนะคะอาจารย์ปูนำมาใช้กับเพลงมาร์ชค่ะมีเพลงมาร์ชโรงเรียนเพลงมาร์ชมหาลัยค่ะเป็นต้นนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะในเพลงมาร์ชก็จะนับไปด้วยสี่จังหวะและแปดจังหวะค่ะถ้าสมมตินักศึกษานะคะสามารถฝึกไว้หรือว่าถ้าเราเห็นการประกวดวงโยธวาทิตนะคะ ก็จะนำเพลงมาร์ชเนี่ยค่ะไปร่วมด้วย แล้วก็ทำให้มีท่าที่พร้อมเพรียงกันที่สวยงามมากขึ้นน่าชมยิ่งขึ้นค่ะอาจารย์ปู
ค่ะ งั้นเรามารู้จักเพลงมาร์ชมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยากันเลยนะคะ ซึ่งในเพลงนี้นะคะเราจะมีการใช้ท่ากายบริหารทั้งหมด ห้า ท่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่าแรกเลยนะคะ กับเพลงท่อนแรกนะคะ
ค่ะ
จังหวะที่หนึ่งค่ะ จังหวะที่สอง จังหวะที่สาม จังหวะที่สี่ จังหวะที่ห้า และจังหวะที่หกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเข้ากับเพลงเลยนะคะ พร้อมนะคะจันเกต
พร้อมค่ะ
สาม สี่ ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สถาบันอุดมศึกษามหาสถาน บัณฑิตล้วนเพลิดแพลวแววเชี่ยวชาญ สร้างสรรค์งานทุกองค์กรขจรไกล ต่อไปเป็นท่าที่สองนะคะ ประกอบกับเพลงท่อนที่สองค่ะ ท่านี้นะคะจะมีสี่จังหวะและเราจะทำทั้งสองข้างนะคะ ก็คือทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาค่ะ เราจะเริ่มทางด้านซ้ายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาค่อยทำทางด้านขวาค่ะ พร้อมนะคะ จังหวะที่หนึ่งค่ะ จังหวะที่สอง จังหวะที่สาม และจังหวะที่สี่ ต่อไปสลับข้างนะคะ จังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สอง จังหวะที่สาม และจังหวะที่สี่ค่ะ ต่อไปจะมาเข้าเพลงนะคะ พร้อมนะคะอาจารย์เกต
พร้อมค่ะอาจารย์ปู
สาม สี่ ผลิตครูผู้ประเสริฐเลิศการสอน พัฒนาบุคลากรสู่ยุคสมัย วิทยาศาสตร์นิเทศเรื่องเฟื่องกว่าใคร บริหารจัดการได้สมศรัทธา สำหรับท่าที่สามนะคะ จะมีทั้งหมดเจ็ดจังหวะค่ะนะคะ แล้วเราก็จะทำทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาเหมือนเดิมนะคะ ดูจังหวะแรกเลยนะคะ จังหวะที่หนึ่งค่ะ จังหวะที่สอง จังหวะที่สาม จังหวะที่สี่ จังหวะที่ห้า จังหวะที่หก และจังหวะที่เจ็ดค่ะ สลับข้างนะคะ จังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สอง จังหวะที่สาม จังหวะที่สี่ จังหวะที่ห้า จังหวะที่หก และจังหวะที่เจ็ดค่ะ ต่อไปเราจะมาเข้ากับเพลงในท่อนที่สามนะคะ พร้อมค่ะ สาม สี่ สุริยะคือตราอันทรงสิทธิ์ ปวงบัณฑิตสมภูมิสมสง่า วินัยเข้มกีฬาแก่งแรงปัญญา รู้บูชารู้รักสามัคคี ท่าที่สี่นะคะ เราจะมีสี่จังหวะนะคะ ดูจังหวะที่หนึ่งเลยค่ะ จังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สอง จังหวะที่สาม และจังหวะที่สี่ค่ะ ต่อไปมาเข้ากับเพลงท่อนที่สี่นะคะ พร้อมค่ะ สาม สี่ สัจจังเวอมตะวาจา ปรัชญาข้านำศักดิ์ศรี สำหรับท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่ห้า เราจะมีทั้งหมดแปดจังหวะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจังหวะที่หนึ่งเลยนะคะ จังหวะที่หนึ่ง จังหวะที่สอง จังหวะที่สาม จังหวะที่สี่ จังหวะที่ห้า จังหวะที่หก จังหวะที่เจ็ด และจังหวะที่แปดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเข้ากับเพลงท่อนสุดท้ายเลยนะคะ พร้อมค่ะ สาม สี่ ม่วงขาวพลิ้วสะบัดทั่วทาตรี สถาบันนี้ ราชภัฏ บ้านสมเด็จ เจ้าพระยา
ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สถาบันอุดมศึกษามหาสถาน บัณฑิตล้วนเพลิดเพลินแววเชี่ยวชาญ สร้างสรรค์งานทุกองค์กรขจรไกล ผลิตรู้ผู้ประเสริฐเลิศการสอน พัฒนาบุคลากรสู่ยุคสมัย วิทยาศาสตร์นิเทศเรื่องเฟื่องกว่าใคร บริหารจัดการได้สมศรัทธา สุริยะคือตราอันทรงสิทธิ์ ปวงบัณฑิตสมภูมิสมสง่า วินัยเข้มกีฬาแกร่งแรงปัญญา รู้บูชารู้รักสามัคคี สัจจังเวอมตะวาจา ปรัชญาข้านำศักดิ์ศรี ม่วงขาวปลิวสะบัดทั่วธาตรี สถาบันนี้ ราชภัฏ บ้านสมเด็จ เจ้าพระยา ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สถาบันอุดมศึกษามหาสถาน บัณฑิตล้วนเพลิดเพลินแววเชี่ยวชาญ สร้างสรรค์งานทุกองค์กรขจรไกล ผลิตครูผู้ประเสริฐเลิศการสอน พัฒนาบุคลากรสู่ยุคสมัย วิทยาศาสตร์นิเทศเรื่องเฟื่องกว่าใคร บริหารจัดการได้สมศรัทธา สุริยะคือตราอันทรงสิทธิ์ ปวงบัณฑิตสมภูมิสมสง่า วินัยเข้มกีฬาแกร่งแรงปัญญา รู้บูชารู้รักสามัคคี สัจจังเวอมตะวาจา ปรัชญาข้านำศักดิ์ศรี ม่วงขาวปลิวสะบัดทั่วธาตรี สถาบันนี้ ราชภัฏ บ้านสมเด็จ เจ้าพระยา
เป็นยังไงกันบ้างคะ อาจารย์คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะสามารถปฏิบัติกายบริหารได้นะคะท่ากายบริหารเนี่ยเป็นท่ากายบริหารที่เราสามารถคิดเองนะคะทำได้ง่ายแล้วก็อีกทั้งเนี่ยเรายังสามารถไปประยุกต์ใช้กับเพลงอื่นๆได้ด้วยนะคะอาจารย์เกต
ใช่ค่ะอาจารย์ปู เพราะยังไงนะคะกายบริหารก็จะเป็นทางเลือกในการประกอบกิจกรรมทางกายอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อออกกำลังกายเพื่อมีสุขภาวะที่ดีค่ะ ยังไงแล้วทุกคนอย่าลืมปฏิบัติกายบริหารกันบ้างนะคะ ไปค่ะอาจารย์ปูเราไปจบท่าด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ด้วยการกายบริหารค่ะ